รีวิว Volvo ex90 รถไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก Volvo เป็นรถพรีเมียม SUV ขนาดใหญ่ที่เหมาะกับครอบครัวมาก มาดูดีไซน์รอบคันกัน ไฟหน้าเอกลักษณ์รูปค้อนธอร์ ไฟหน้าก็จะเป็น pixel light ตอนเปิดรถเนี่ยแค่เห็นไฟ welcome light อ่ะก็สัมผัสได้ถึงความล้ำแล้ว ส่วนไฟท้ายก็ล้ำไม่แพ้กัน ดีไซน์ก็ดูเรียบหรูตามสไตล์ Volvo ล้อขนาด 21 นิ้ว กระจกมองข้างแบบ frameless ประตูระบบปิดแบบ soft close ปิดเบาๆแล้วเขาก็จะดูดเข้าไปเอง เซ็นเซอร์ความปลอดภัยรอบคัน ชาร์จไฟได้ทั้ง AC และ DC ตัวนี้เขาก็ให้แบตมา 111 กิโลวัตต์อาวประตูหลังแบบเปิดไฟฟ้ามี kick sensor ถ้าเปิดตรงนี้ออกมาก็จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีก เบาะหลังก็จะเป็นพับแบบไฟฟ้า พอพับไปพื้นก็จะแฟลตสามารถเอาไปนอนแคมปิ้งได้เลย
ตรงนี้เขาก็มีตะขอแขวนของนะคะ เวลาเราไปช้อปปิ้งก็เอา shopping bag มาแขวนตรงนี้ได้ เออเก๋อะชอบ
ช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมแบบ active
ก็ใครที่คิดว่ารถมันสูงเกินไปเวลายกของเราสามารถปรับระดับรถลงได้นะคะ เนี่ยเราลงได้เยอะมากอะ แบบว่านั่งได้เลย
มาดูภายในรถกันบ้าง คอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยไม้ พอตอนกลางคืนเราก็จะเห็นไฟ ambient light ที่ทะลุผ่านไม้ออกมาทรายชอบไฟแบบนี้นะ มันไม่แยงตาแล้วก็ดู luxu ด้านหน้าก็จะมีช่องวางแก้วน้ำได้ 2 ใบ ที่เวลาไม่ใช้ก็สามารถปิดได้ ลำโพง Bowers and Wilkins 25 ตัว อย่างตรงหัวเบาะเนี่ยเขาก็ฝังลำโพงเอาไว้ด้วย เรื่องคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึง
Forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud.
เบาะคู่หน้าเขาก็สามารถปรับอุ่นเย็นได้ แล้วก็มีระบบนวดให้ทั้งคู่หน้าเลย
คันนี้นะคะก็จะเป็น captain seat แบบ 6 ที่นั่งนะคะ ก็จะมีช่องเดินตรงกลางกว้างๆแบบนี้เลย มีที่วางแขนแบบนี้ วางแก้วน้ำได้ทั้งสองข้างนะคะ เก๋มาก แล้วก็แบบ legroom เหลือเยอะมากอะ่ะ เออ นี่ขนาดแซปรับเบาะเดินหน้ามาหน่อยหนึ่งแล้วนะแอร์แยกซ้ายขวานะคะ แล้วก็แยกจากด้านหน้าด้วย แล้วก็สามารถปรับได้มีทั้งตรงกลาง แล้วก็ที่เสาตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Panoramic Sunroof ที่ใหญ่และกว้างมาก เดี๋ยวสายก็จะลองไปนั่งตอนที่ 3 ดูนะคะ ว่านั่งได้จริงหรือเปล่า แต่แบบเออเดินง่ายดี เฮ้ย นั่งได้ headroom ซ้ายก็เหลือเยอะนะ แต่ว่า legroom ก็คือพอดีเลยชนเข่านะคะถ้าคนที่ตัวใหญ่กว่านี้อาจจะนั่งลำบากนิดนึงขามันจะชน ก็เหมาะเป็นรถครอบครัวมากเลยนะ เพราะว่าสมาชิกบ้านทรายเยอะ เดี๋ยววันนี้ลองพาไปกินข้าวดูซิว่าจะนั่งได้กี่คนนะคะ เวลาจะไปกินข้าวกันเราก็จะต้องใช้รถ2คันนะคะ วันนี้เราไปคันเดียวหมดค่ะ บ๊ายบาย พี่ชายทรายนะคะ สูง 185 ก็ขับได้เบาะนั่งสบายไหม
พอนั่งรถคันเดียวกันอ่ะ มันก็ทำให้เรามีเรื่องราวได้พูดคุยกันมากมาย ทำให้รู้สึกเหมือนตอนเด็กๆที่แม่กับป๊าพาไปเที่ยว แต่ตอนนี้ก็ถึงวัยที่เราต้องพาพวกเขาออกไปเที่ยวบ้าง
ป้าขับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็นุ่ม นิ่ม หนึบดี จับถนนดี
ถึงแล้ววันนี้เราก็มาคาเฟ่กินขนมกัน ไปไหนมาไหนรถคันเดียวกันเนี่ยมันก็สนุกดีนะ เติมพลังกันเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรทำกันต่อ เนี่ยก็ไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้มานานแล้ว วันนี้มีความสุขมากเลย เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของรถ SUV ที่สามารถไปไหนมาไหนกันได้ทั้งครอบครัว ใครที่มีครอบครัวใหญ่เหมือนทรายนะ บอกเลยว่าเจ้า Volvo ex90 เนี่ยตอบโจทย์มาก ใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดใหญ่เนี่ยทรายว่าเจ้า Volvo ex90 เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ ใครที่อยากลอง test drive ก็ลองแวะไปที่ศูนย์ Volvo กันได้นะ ส่วนทรายไปที่สาขาพระราม 2ใกล้บ้านทรายเลย